นี่คือฉากจบที่แสนจะบีบหัวใจคนดูของ Queen of Tears ep สิบห้า ไม่รู้ว่าคนเขียนบทและผู้กำกับคิดอะไรอยู่ โรแมนติกคอมเมดี้สุดๆ แล้วประเด็นคือตอนหน้านะครับ คือตอนจบอีก ผมกล้าพูดได้เลยว่าตอนนี้นะครับ เป็นตอนที่ผมแทบจะร้องไห้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ซูชอนโดนกระทืบจนเกือบตายหรือความรักของ Haein และ Hyun woo ที่รักกันแบบมากๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ และไอยุนอึนซอง
모두에게 나쁜 위험한 선택을 할 수도 있으니까요.
ขอร้องนะ ตอนแรกผมคิดว่าแค่เข้าคุกก็พอ แต่ว่างๆอ่ะ ไปตรวจสุขภาพจิตเถอะ เป็นไรมากปะ คือหลอกเขาแล้วนะครับ อะไรก็แล้ว เขาก็ยังไม่รัก ยังจะสรรหามาขับรถชน Hyun woo อีกไม่น่าเชื่อว่าตอนต่อไปจะเป็นตอนสุดท้ายจริงๆ งั้นเรามาดูไปพร้อมๆกันว่า อี พี หน้าตามตัวอย่างจะออกมาในรูปแบบไหน ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเลย จากตอนจบของ อี พี สิบห้า กลายเป็นว่าตอนนี้ Haein ดันได้สมุดโน้ตที่เธอเขียนจากเยอรมันเรียบร้อย ต้องขอบคุณหิมะจริงๆ ที่ทำให้ไฟตอนที่มันจะเผาสมุดดับไปแน่นอนครับ ตอนนี้ใจ Haein แตกสลายเป็นเสี่ยงๆ ที่เธอได้รู้ว่าเธอรัก Hyun woo มากแค่ไหน ก่อนผ่าตัดเธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เธอในร่างที่จำ Hyun woo ไม่ได้ รู้ตัวว่าที่ผ่านมาใครคอยอยู่เคียงข้างเธอ โดยพอ Haein รู้เรื่องราว เธอรีบบึ่งรถไปหา Hyun woo ทันทีตามที่โทรนัดเขาไว้ แต่ประเด็นคือ ยุนอึนซองก็ยังมีแอปติดตามที่ใส่ไว้ในโทรศัพท์ของ Haein เขาเลยรู้ทันทีว่าเธอจะไปไหนแล้วตามเธอไป ตัดมาที่ Hyun woo และ Haein ทั้งคู่กำลังจะได้เจอกันแค่ต้องเดินข้ามถนนนี้ไป แต่เราจะสังเกตว่าข้างหลังของ Haein เนี่ยจะมีผู้ชายใส่ฮู้ดคนหนึ่งที่อยู่ข้างหลังเธอ นี่เลยอาจเป็นสาเหตุที่พอรถเมล์ผ่านหน้า เธอเลยหายตัวไป ไม่แน่ว่าอาจจะถูกชายคนนั้นจับตัว แน่นอนนะครับ ถ้าใช่เนี่ย ต้องเป็นลูกน้องของอึนซองชัวร์ โอเค Queen of Tears ep สุดท้าย มาดูกันครับว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้าง จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมา เริ่มจากที่ Hyun woo ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล หลังจากโดนรถชนอย่างจังทำให้ครอบครัวตระกูลแบ็คและหงต้องมาที่โรงพยาบาลด่วนๆเพื่อหา Hyun woo โดยในระหว่างการผ่าตัดของ Hyun woo นะครับ เขาก็ได้นึกถึงภาพเก่าๆของเขากับ Haein ที่เคยมีความสุขกันมากๆ และเราจะรู้สักทีว่าประวัติศาสตร์ของโมซึนฮีที่เคยติดคุกมันเป็นมาอย่างไง แล้วทำไมนะครับ เธอต้องแก้แค้นตระกูลหงด้วย จาก flashback ของซีรีส์ที่ปล่อยออกมา และที่พีคกว่าคือ Hyun woo ของเรานะครับฟื้นขึ้นมาได้ แต่เขาเหมือนจะถูกตามล่าและพยายามหาตัว Haein ให้เจอ เพื่อช่วยเธอนะครับจากอึนซองและโมซึนฮี เขาต้องเดินทางในป่าที่เต็มไปด้วยหิมะ ถึงแม้ว่าอาการของเขาจะยังไม่ดีก็ตาม และทุกคนคิดว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ภาวนาให้เราได้ happy ending ด้วยเถอะ มาติดตามไปพร้อมๆกันใน Queen of Tears ep 16 ครับผม
스쳐 지나가도 돼. 네가 날 다 잊었으니까 네가 기억할 때까지 나는 너를 기다릴 테니까 그대여 나를 바라봐줘.